ตอนนี้ลูกค้าสามารถโทรหาคุณผ่านทางเพจ Facebook โดยตรงได้แล้วนะครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เพราะมักจะมีคนโทรมาตอนดึกๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะตั้งค่าเปิดปิดตรงนี้ยังไงกันครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ
เริ่มกันเลยครับ มาที่แอป Meta Business Suite อันนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเพจของเรานะครับ แล้วมาคลิกตรงขีดสามขีดตรงนี้ครับปึ๊บ มาตรงการตั้งค่าครับ แล้วเลื่อนลงมาตรงนี้การตั้งค่าการโทรครับ คลิกเข้าไปเลย เนี่ยเราจะเลือกได้นะครับว่าเราจะเปิดระบบรับสายไหมนะครับ ผู้คนสามารถโทรหาคุณได้ด้วยเสียงและวิดีโอ และคุณสามารถโทรกลับหาคนที่โทรหาคุณได้เท่านั้นอันนี้ครับ หรือเราจะตั้งเวลารับสายก็ได้นะว่าเราจะรับเวลานี้ไม่รับเวลานี้นะครับ คลิกเข้าไปครับปึ๊บ เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าวันจันทร์เราจะรับตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับเสาร์อาทิตย์รับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เราจะได้แบบใครโทรมาดึกๆจะได้ไม่ติดไงครับผมอ่ะแล้วเราก็กดบันทึกอย่างนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผม
หากใครดูคลิปแล้วชอบ อยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่ แบบส่วนตัวกับผม ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ